เอางี้แล้วกัน ใครสามารถทำให้น้องสาวพึงพอใจได้ ย่าจะยกมรดกให้คนนั้นคนเดียวทั้งหมด
ตอนแรกต้องอยู่กับพี่ฟีฟ่านี่ ทำไมมาอยู่กับพี่โอโซนได้อะ
ต้นหลิว อย่าคิดว่าพี่ไม่รู้นะว่าน้องคนนี้ไม่ใช่น้องสาวของเรานะ
รู้ว่าจะทำไมอ่ะ ก็ในเมื่อตอนนี้มันไม่มีใครหาน้องสาวตัวจริงเจอนี่ พี่เองก็ไม่อยากให้สุขภาพของย่าแย่ลงใช่ไหมล่ะ
แกนี่ฉลาดเหมือนเดิมนะ
ขอแค่ได้มรดก ผมพร้อมทำทุกอย่างแหละ ไม่มีใครขวางได้หรอก
จะมากเกินไปนะต้นหลิว
สองพี่น้องนี่ทะเลาะกันเก่งจริง
ผมชื่อโอโซนนะ คุณไปกับผมดีกว่า
ไม่ได้ เนื่องจากว่าย่าให้เวลา3 วัน แบ่งกันไปคนละวันไหมล่ะ แล้วก็ให้น้องตัดสินใจเอง
ต้นหลิว แต่นายเนี่ยใช้โควต้าไปแล้ว2 วันนะ
โอ๊ย เลือกคนไหนดีเนี่ย สับสนไปหมดแล้ว
นี่ เธอไปกับฉัน ไปกันเถอะ
เออ <laughs> นี่พี่ชาย ว่าแต่วันนี้เนี่ยพี่ชายจะพาน้องสาวคนนี้ไปทำอะไรหรอ แต่วันนี้หนูต้องไปกับพี่ฟีฟ่าไม่ใช่เหรอคะทำไมอยู่ๆมากับพี่ได้อะ
จะพาไป
ท่านประธานหูแดง เป็นคนขี้อายแน่เลย
ฉันจะพาเธอไปบริษัทนะ ถ้าวันนี้ฝึกงานไปได้ด้วยดีเนี่ย เดี๋ยวฉันจะปลดหนี้เรื่องร้านขายผักให้ อีกอย่างวันนี้พี่ฟ้าเขาไม่ว่าง ฉันก็เลยมาแทนวันเขา
ทำไมพี่โอโซนถึงน่ารักขนาดนี้เนี่ย
วันนี้จ้าสั่งข้าวผัดได้กะเพราหมาด้วยนะ
ดูเหมือนว่าพี่โอโซน เวลาทำงานจะจริงจังเหมือนกันนะเนี่ย ผู้หญิงคนนี้ทำตัวแปลกๆ เขาจะทำอะไรหรือเปล่า
บอสคะนาตี้เตรียมน้ำดื่มมาให้ด้วยนะคะนี่ค่ะอุ้ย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 ฉันขอโทษนะ ฉันไม่ได้ตั้งใจอะค่ะอุ้ยเปียกหมดเลยอะ
ไป เดี๋ยวพาไปเปลี่ยนชุด
หน่อยแน่ แกกล้าคิดจะแย่งประธานของฉันเหรอ สงสัยต้องสั่งสอนให้มันหลาบจำซะหน่อยละ
โอ๊ย เสื้อเปียกแบบเนี้ย ฉันจะเป็นหวัดไหมเนี่ย
เน่ เอกสารพวกนี้คือสิ่งที่บอสจะใช้ให้ลูกค้าในวันพรุ่งนี้ เพราะฉะนั้นวันนี้เธอต้องออกไปเก็บข้อมูลมาให้ฉันซะ
แต่ว่าฉันเพิ่งมาวันนี้วันแรกเองนะคะ ฉันไม่ได้เตรียมตัวอะไรมาเลยอะ
อ๋อเหรอ ทำไมเธอไม่ลองขอความช่วยเหลือจากเพื่อนร่วมงานดูล่ะ ว่ามีใครเขาอยากจะช่วยแกบ้างไหม ฮะ
อะไรบ้างเนี่ย เฮ้ยทำไมมันหนาวแบบนี้เนี่ย เอ้ยขอโทษนะคะรบกวนตอบแบบสอบถามให้หน่อยได้ไหมคะ
เออไม่เอาอะว่างๆน้องก็ฟังเรื่องชาดานะ
เอา แบบสอบถามทั้งหมดฉันทำเสร็จหมดแล้วค่ะ
เสร็จแล้วเหรอ งั้นเดี๋ยวเธอเนี่ยก็ช่วยเรียบเรียงลงใน PowerPoint ให้ฉันหน่อยแล้วกันนะ ทำใส่สไลด์อะไรก็ได้อะ พอดีวันนี้ก็ถึงเวลาเลิกงานฉันแล้วอะเสร็จแล้วก็ save แล้วก็ปริ้นออกมาไว้ที่เราเนาะ
เอ้า
นี่คุณ
อะไรของเขาเนี่ย หรือว่า จะเป็นไข้อีกแล้ว โอ๊ย ทำไมเวียนหัวอย่างเงี้ย เฮ้ย หายเป็นไข้สักที มีอะไรกันเหรอ
ก็กล้องที่ประธานให้มาสิ ตอนนี้มันพังแล้วอะแล้วเราต้องรีบใช้รูปด้วย ไม่รู้กล้องใหม่จะมาส่งทันหรือเปล่า
จะช่วยพวกเขาดีไหมนะ งั้นช่วยดีกว่า งั้นเดี๋ยวฉันลองใช้กล้องโทรศัพท์ถ่ายให้ดูนะ หนึ่ง สอง สาม ดูนี่สิ
ว้าวสวยมากเลยอะ
สวยเหมือนใช้กล้องเลยอ่ะ
ใช่ไหมล่ะ
โอ๊ย หลบไปดิ
ขอโทษนะคะที่ก่อนหน้านี้ฉันไม่ได้ช่วยคุณเลย
คุณก็รู้นี่คะว่าหัวหน้านัตตี้เขาโหดมาก
ไม่เป็นไรหรอก
วันนี้คุณทำงานดีมากเลยนะ ยินดีกับการฝึกงานด้วย
<laughs> คุณเองก็ทำได้ดีเหมือนกันนะคะ
อากาศมันหนาว เอาไปใส่ก่อนนะ
เขาก็เป็นคนอบอุ่นเหมือนกันนะเนี่ย เฮ้ย ไม่ไหวแล้วกลับบริษัทดีกว่า
ว้ายท่านประธานเขินหน้าแดงเลยอ่ะ ไม่ต้องอายหรอกนะคะ
บอสค่ะกล้องใหม่มาแล้วค่ะ
เฮ้ อย่าคิดว่าผมไม่รู้นะว่าคุณทำอะไรลับหลังผมอ่ะเป็นถึงหัวหน้าพนักงานชอบเอาเปรียบพนักงานแล้วก็ข่มขู่อ่ะผมขอไล่คุณออก เอาตัวไป
เดี๋ยวสิคุณอาซอนคะฟังที่ฉันอธิบายก่อนสิคะคุณอาซอนฟังฉันก่อน
นี่ คุณไม่ต้องห่วงนะต่อจากนี้ไปจะไม่มีใครรังแกคุณได้อีก
ถึงตาฉันละ